Morning community. My name is Shalita Khamvilak, third year student, Management Contestant from Thai Ito Technological College. Today I would like to present you how to make panna cotta passion fruit. Ingredients: passion fruit, milk, whipping cream, sugar, vanilla, collagen powder. ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำผงวุ้นไปแช่กับน้ำก่อน เพื่อให้มันเย็นและแข็งตัว แต่ว่าตอนนี้เราทำเป็นสำเร็จรูปแล้ว และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำนม แต่ก่อนเราต้องตั้งไฟก่อน แต่ก่อนอื่นเราต้องตั้งไฟก่อนนะคะ ไฟปานกลาง เรียบร้อยแล้วให้เทนม นมเนี่ยประมาณสองร้อยกรัมนะคะ และหลังจากนั้นให้เติมชูการ์ลงหรือน้ำตาลลงไป น้ำตาลนี่ร้อยกรัมนะคะ คนให้เข้ากัน เมื่อเริ่มได้ที่แล้วเราจะใส่วิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมเนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ย คนให้เข้ากัน เมื่อเริ่มเข้ากันแล้วเราจะใส่ผงวุ้นลงไป ซึ่งผงวุ้นเนี่ยหนึ่งส่วนสอง ช้อนชาเท่านั้นนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้าที่แล้ว แล้วเราก็จะเติมกลิ่นวานิลา เพิ่มความ หอมเพิ่มความหอมลงไป หนึ่งส่วนสองช้อนชาเหมือนกันค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเติมคอลลาเจนลงไปด้วยนะคะ หนึ่งส่วนสองช้อนชาเหมือนกันค่ะ เมื่อคนจนละลายแล้วจะปิดไฟเพื่อนำไปพักไว้ในภาชนะที่เราเตรียม แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้เพื่อให้แข็งตัว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำเจลลี่สับปะรด ในขั้นตอนแรกเราจะนำสับปะรด หนึ่งลูกที่เราผ่าไว้แล้วนะคะ นำออกมาขูด เพื่อเอาเนื้อออก เมื่อเสร็จแล้วเราจะนำ น้ำ ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ เทน้ำลงไป ในหม้อ หลังจากนั้นเราจะตั้ง เตาไฟ เปิดไฟปานกลาง รอให้น้ำเริ่มเดือด รอให้น้ำเริ่มร้อนสักพักนะคะ เราถึงจะค่อยเอาลงไป เมื่อน้ำเริ่มได้ที่แล้ว เราจะนำเนื้อสับปะรดที่ขูดไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ เติมน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมลงไป คนให้เข้ากัน เมื่อได้ที่แล้วเราจะใส่ผงวุ้นหนึ่งส่วนสองช้อนชาลงไปนะคะ เมื่อทุกอย่างเริ่มได้ เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้ว เราจะปิดไฟ เพื่อเริ่มใส่ภาชนะ พานาคอตต้าที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ พานาคอตต้านี้ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เราแช่ไว้ประมาณหนึ่งถึงหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ เราจะเติมตัวเจลลี่ลงไป ตัวพานาคอตต้าออกมาแล้ว เราจะตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะคะด้วยดอกเฟื่องฟ้าและสับปะรดสด สามร้อยยี่สิบ กำไร ร้อยสามสิบ บาท ทำออกมาได้สิบแก้ว ขายในแก้วละ สี่สิบห้า บาทค่ะ สรรพคุณของตัวพานาคอตต้าสูตรของเรานั้นก็คือ เราใส่คอลลาเจนลงไปด้วย ซึ่งช่วยในช่วยให้ผิวใสเปล่งปลั่ง ส่วนเสาวรสมีส่วนช่วย ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตาและชะลอวัย อย่าลืมมาอุดหนุนพานาคอตต้าด้วยเสาวรสสด จากวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอิโตะ Thank you all committee.